สวัสดีค่ะ วันนี้ดรพรประภาศรีราพรมาสอนในวิชานวัตกรรมการจัดการ BH402 นั่นเองนะคะ อันนี้เราถือว่าได้เรียนมาทั้งหมด 15 หน่วยแล้ว คราวนี้อาจารย์ขอสรุปแล้วก็ อำนวยพรให้สามารถทำข้อสอบได้ แล้วก็ได้เกรดสูงๆ อย่างที่ต้องการมุ่งหวัง A ก็ได้ A ไปเลยนะคะ ต้องขยันด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าภาพรวมของ BH402 เราเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วการที่จะนำไปสู่นวัตกรรมเนี่ย เราต้องเริ่มจากคนที่สามารถคิดเชิงระบบหรือคิดเป็นระบบได้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า systematic thinking systematic thinking นะคะ ทีนี้เคยได้ยินกฎกาลามสูตรไหมคะ อันนี้อาจารย์ก็เอาไฮไลท์จากบทต่างๆ มาสรุปรวบยอดให้เราได้รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยมันมี concept ยังไง เราถึงต้องมาเรียนวิชานี้กันนะคะ การคิดเชิงวิเคราะห์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ช่วยเสริมความคิดเชิงระบบให้สามารถคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมได้นะคะ ส่วนใหญ่อาจารย์จะพูดว่านวัตกรรมก็จบเลย เพราะว่านวัตกรรมบางครั้งมีคนบอกนวัตกรรมใหม่ๆ จริงๆคำว่านวัตกรรมในตัวของมันเองเนี่ยก็มีคำว่าใหม่อยู่แล้ว หลายๆ ครั้งก็จะไม่ค่อยพูดนะคะ รวมไปถึงการประยุกต์ใช้เหมือนกันนะคะ คือก่อนหน้านี้ถ้า strict มากๆ ประยุกต์คราวนี้เราลองมา strict ในภาษาไทยดูบ้างนะ เพราะว่าอาจารย์ก็สอนแต่คำศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะแยะใช่ไหมคะ อย่าง nov ใน innovation นะคะ nov ของมันก็คือ new นั่นเอง ก็คือมีคำว่าใหม่อยู่ อย่างคำว่าประยุกต์ก็คือเป็นคำที่บอกว่า ใช้ประยุกต์กับใช้ก็เหมือนกัน แต่เราจะพูดติดปากว่าประยุกต์ใช้อะนะคะ แล้วก็กฎกาลามสูตรมีอะไรกันบ้างคะ มีข้อหนึ่งอาจารย์คงอยากจะให้ได้อะไรที่เยอะๆในเทปนี้นะคะ เพื่อเป็นการ ส่งท้าย แต่ทีนี้คือมีอย่างเดียวที่อาจารย์อยากจะให้ดูก็คือว่าอย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะว่า คนที่เป็นครูบาอาจารย์น่ะเป็นผู้สอน ถ้าเราเชื่อทุกอย่างตามที่ครูสอนเราก็จะไม่ได้ think out of box ไม่ได้คิดนอกกรอบอะค่ะพอไม่ได้คิดนอกกรอบแน่นอนว่ามันบล็อกความคิดสร้างสรรค์ ทำไมประเทศจีนถึงได้มี นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า แทบแซงทางยุโรปอเมริกาแล้ว เพราะอะไร เพราะว่า เขาเอา นักบินอวกาศมาสอนเด็กให้เกิด inspiration ตั้งแต่อยู่ในวัยอนุบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการศึกษามากๆ แล้วก็ปลูกฝังให้เด็กทำวิจัยตั้งแต่อยู่ชั้นประถม เราในฐานะคนเอเชียเราก็จะพยายาม ขยับขับเคลื่อนตัวเองให้ active ในเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างที่จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีโรงเรียนต่างๆที่มุ่งเน้นทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ เช่นของปตท.ก็มีของมีกำเนิดวิทย์ใช่ไหมคะ แล้วก็ของอะไรนะ ของมหิดลก็จะมีมหิดลวิทยานุสรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด็กพวกนี้เนี่ยทำในเรื่องเหล่านี้ได้ดี ก็คือเป็นคนที่ใช้เหตุผลได้ดี ประเมิน สถานการณ์ได้ดี วิเคราะห์สถานการณ์ได้ มีความคิดเชิงวิเคราะห์ก็คือสามารถวิเคราะห์สิ่งต่างๆรอบตัวได้ถ่องแท้เข้าใจอย่างถ่องแท้ในแต่ละเรื่อง โดยที่สามารถ integrate หรือการรวบรวมเอา บูรณาการวิชาต่างๆเข้ามาใช้ร่วมในการวิเคราะห์ด้วย นอกจากนั้นเด็กๆพวกนี้จะมีพื้นฐานและทักษะนะคะ skills นะคะ ในเรื่องของการตัดสินใจและแก้ไขปัญหา ก็จะวนเวียนอยู่กับส่วนตรงกลางที่เรียกว่าเป็น critical แปลว่าสำคัญยิ่งยวด critical thinking skills นั่นเองนะคะ ก็จะต้องมีทักษะในการคิดวิเคราะห์นั่นแหละค่ะโดยรวม แล้วเราก็อยากจะสรุปให้ฟังว่า นวัตกรรมเนี่ยก็คือเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางปัญญาของประเทศเลยก็ว่าได้ อย่างที่บอกว่าเรามีโรงเรียนแค่2โรงที่โดดเด่นในด้านวิทยาศาสตร์และรับเฉพาะนักศึกษาที่เรียนสายวิทยาศาสตร์เท่านั้น ทีนี้ จริงๆพื้นฐานเราควรจะขยายวงกว้างมากในเรื่องของคนเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ เพราะว่าระบบการค้าโลกก็เปลี่ยนโฉมไปอย่างสิ้นเชิง จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเงินทุนที่เคยควบคุมโดยธนาคารกลางของแต่ละประเทศก็เปลี่ยนมาเป็นกองทุนรวม แล้วก็จัดตั้งโดยภาคเอกชนร่วมกันนะคะ ในต่างประเทศก็จะมีบทบาทการเคลื่อนไหวของเงินทุนจากประเทศหนึ่งสู่ประเทศหนึ่งด้วยนะคะ แล้วใช้ทุนเป็นเครื่องมือในการโจมตีค่าเงินนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราควรจะพร้อมในด้านการบริหารจัดการทั้งคนทั้งทุนและเทคโนโลยีนะคะและอะไรเอ่ยและ และนวัตกรรม <laughs> และนวัตกรรมค่ะ แล้วก็ยังมีหน่วยงานที่ภาครัฐช่วยสนับสนุนในเรื่องนี้นะคะ เรียกว่าสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะคะ หรือ Innovation Agent นั่นเองค่ะ สรุปคำจำกัดความได้ว่านวัตกรรมในคำนิยามของหน่วยงานนี้ คือสิ่งใหม่แน่นอนมันคือสิ่งใหม่เห็นไหมคะ มีคำว่าใหม่นะคะ ที่เกิดขึ้นจากการใช้ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็คิดแล้วมีประโยชน์ในทางเศรษฐกิจและสังคม ถ้าเกิดคิดแล้วไม่มีประโยชน์ก็จะไม่ใช่นวัตกรรมนะคะ ถ้าจำแนกคำจะมีศัพท์อยู่ 3 คำด้วยกันก็คือในเรื่องของสิ่งใหม่ การใช้แล้วก็มีประโยชน์ค่ะ ทีนี้องค์กรนี้นะคะ เอาโลโก้มาให้ดูกันเลยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติค่ะ National Innovation Agency นะคะ เมื่อกี้พูดผิดเนาะ เมื่อกี้ Innovation เฉยๆใช่ปะจริงๆ แล้วแห่งชาติด้วยนะคะ เอาล่ะ ทีนี้มีหน่วยงานอยู่ 2 หน่วยที่เราจะพึ่งได้ในฐานะของคนที่เรียนการจัดการธุรกิจสุขภาพนะคะ อย่างน้อยๆเราก็ขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมที่ขายได้ เราจึงอยากจะได้ผลลัพธ์นั่นก็คือเทคโนโลยีและการเชิงพาณิชย์ทำการค้ากับมันนะคะ เมื่อเทคโนโลยีบวก commercial เนี่ยแปลว่าเชิงพาณิชย์ แล้วก็ทำให้ก็คือ commercialize ทำให้เชิงพาณิชย์ ส่วนการทำให้เป็นเชิงพาณิชย์ก็คือ commercialization commercialization นะคะ แล้วก็ไปบวกกับเทคโนโลยีนั่นต่างหากถึงจะเรียกว่านวัตกรรมหรือ innovation นะคะ ทีนี้หน่วยงาน 2 หน่วยงานแนะนำไปแล้วครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็คือเขาสามารถช่วยเราในเรื่องของห้องแลบได้ด้วย ในเรื่องของศูนย์บ่มเพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับการจำลองห้องแลบมาให้ใช้ฟรีๆ เป็นการสนับสนุนนะคะ อันนี้ตั้งอยู่ที่ไซพาร์คที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ แล้วก็ตัวย่อที่เปลี่ยนแล้วเมื่อก่อนเราเรียกติดปากว่า NECTEC ตอนนี้เขาเรียกว่า NSTDA นะคะ ก็คือ National นะคะ แห่งชาติเหมือนกันไม่แพ้กัน National Science and Technology Development Agency นะคะ Agency ทั้งสองอันเลยนะ ไม่ใช่ Agent เฉยๆเลยก็ไม่ใช่ Change Agent ด้วยอย่าสับสนนะอันนี้เป็นหน่วยงานเฉยๆนะ Agency คนละเรื่องกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจอะไร ถ้าเรามีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง เราไปหานักวิทยาศาสตร์เป็นที่ปรึกษาได้ที่ Sci Park หรือ NSTDA ได้นะคะ ส่วนการที่เราเข้าไปในโชว์รูมของ National Innovation Agency หรือ NIA เนี่ยนะคะเขาก็จะให้เราได้ไปพบกับนักลงทุนได้ค่ะ เพราะว่านักลงทุนที่สามารถคิดประดิษฐ์อะไรขึ้นมารอจะเชิงพาณิชย์ ก็จะเป็น invent ไม่ใช่ innovation invent เหล่านั้นจะถูกแขวนไว้ที่โชว์รูมของ NIA ถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรแต่เราอยากจะเอาเงินไปทำธุรกิจของตัวเอง เราก็ไปช้อปปิ้งที่ NIA เพื่อจะเลือกเฟ้นหาผลิตภัณฑ์หรือบริการไอเดียอะไรก็ได้ ที่เรามีโนว์ฮาวเอาไว้แขวนรอเงินทุน เราก็จะเป็นจุดนัดพบระหว่างคนเจ้าของโนว์ฮาวกับคนที่มีเงินอย่างเดียวและต้องการทำธุรกิจนะคะ ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะที่โชว์รูมนะคะ ใครเคยไปอาจารย์เคยไปนะคะ ก็ได้ประโยชน์ทีเดียวเลยได้เห็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบหลาย ๆ อย่างที่บอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่แขวนรอที่โชว์รูม NIA นะคะ มันไม่ได้สามารถผลิตได้แค่หน่วยเดียวด้วยต้นทุนตามปกติ มันต้องใช้ต้นทุนสูงมาก ถ้าเราไม่สามารถไปหา Science Park นะคะ เมื่อกี้นี้เพื่อเขาจะมี โรงงานนำร่องผลิต prototype ก็คือผลิตภัณฑ์ต้นแบบให้ก่อนฟรีนะคะ ไม่ว่าเราจะคิดน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า น้ำยาถูพื้นอะไรก็แล้วแต่สามารถผลิตออกมาเป็นต้นแบบ แล้วไปแขวนรอคนมาลงทุน พอนึกภาพออกใช่ไหมคะ ทีนี้นวัตกรรมเนี่ยทำให้เราได้อรรถประโยชน์อะไรนะคะ อาจารย์จะเจาะพูดเป็นบางอย่าง เช่น อรรถประโยชน์ด้าน เปลี่ยนสถานที่ สังเกตเมื่อก่อนเรายังไม่มีสตาร์บัคเราก็มีแค่ Red Cup เนสกาแฟ Red Cup ที่สถานที่ที่เราดื่มกาแฟจะเป็นที่บ้านตอนเช้าเท่านั้น แต่พอมีสตาร์บัคขึ้นมา ทำไมต้องเป็นสตาร์บัคมันไม่ใช่ว่า คุณภาพของเมล็ดกาแฟจะเหนือกว่า หรือมันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องของ ความเป็นแบรนด์ระดับโลกแล้วมันจะต้องรสชาติดีเวอร์แต่ why ทำไมต้องสตาร์บัคเพราะนวัตกรรมหนึ่งที่สตาร์บัค ทำให้คนเปลี่ยนจากกินกาแฟที่บ้านมากินกาแฟที่ร้านแล้วก็hang out อยู่ที่ร้านได้ทั้งวัน อย่างเต็มภาคภูมิเลย แถมนะคะ คนที่อยู่ข้างในร้านเวลาเรามองเข้าไปแล้วเนี่ยด้วยความที่ราคามันจะ high-end คือราคาระดับสูงใช่ไหมคะ คนก็จะมองแล้วว่า อ๋อ คนที่ไปนั่งเนี่ยต้องอย่างน้อยๆ ก็ต้องจบปริญญาโท MBA เนาะ เป็นนักธุรกิจใช่ไหม sophisticated ก็คือแบบเป็นคนที่ดูมีการศึกษามากเลย การศึกษาสูงเป็นระดับ manager ผู้จัดการระดับกลางขึ้นไปเท่านั้นแหละที่เขามานั่งกินทั้งวันเพื่อคิดงานนะคะ อันนี้ก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นเราสรุปได้นะคะว่า อันนี้อาจารย์ไม่ได้คิดเอาเอง เป็นการสรุปของ ผู้บริหารธนาคารพาณิชย์ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งนะคะ ได้บรรยายไว้นะคะ ก็นวัตกรรมที่เขาเสนอเราเนี่ยอย่างที่บอกมันไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าและบริการอย่างเดียว มันเป็น process หรือมันเป็นกระทั่งว่าไลฟ์สไตล์ที่เขาเสนอมาให้คุณมา hang out อยู่อย่างเงี้ยนั่งไขว่ห้างมีกาแฟแก้วหนึ่งมี iPad เครื่องหนึ่งเขียนงานคิดงาน ไลฟ์สไตล์แบบนี้คุณซื้อไหมเขาขายไลฟ์สไตล์เขาไม่ได้ขายกาแฟอย่างเดียว นั่นคือสิ่งที่เขานำเสนอต่อเราเขาเรียกว่า Lifestyle Innovation นะคะ ทีนี้ ถามว่าอรรถประโยชน์ที่เกิดขึ้น มันเพิ่มขึ้นยังไง มันเพิ่มขึ้นในเรื่องใด ก็ต้องเรื่องสถานที่นะคะ ยังจะยกตัวอย่างได้อีกในเรื่องของเรายังมีเวลามากพอที่จะ ก่อให้เกิดอรรถประโยชน์เพิ่มในด้านอื่นบ้างนะคะ ซึ่งนวัตกรรมทำได้ทั้งนั้นแหละ เพราะว่านวัตกรรมที่คนไม่รู้สึกถึงประโยชน์ก็ไม่ใช่นวัตกรรม แน่นอนไม่มีประโยชน์ย่อมขายไม่ได้ ย่อมไม่ใช่นวัตกรรมค่ะ ทีนี้การเปลี่ยนรูปเป็นยังไงคะ ถ้า คนเราไม่คิดว่าเราจะต้องเอาผลไม้มาใส่กระป๋อง คนเราไม่คิดว่าผลไม้สองอย่างมันจะสอดไส้เข้าหากันได้ เช่นเงาะข้างในเป็นสับปะรด อันนี้ค่ะ คนแรกที่คิดเนี่ยมันก็คือเปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูปเพื่ออะไร เพื่อประโยชน์ในด้านการเก็บรักษา การถนอมอาหาร คนคิดคนแรกเนี่ยเขาอาจจะบอกไม่ได้ว่าเขาคิดอะไรใหม่ เพราะทุกอย่างเนี่ยเขาก็แค่เอามารวมกัน เอาเงาะมาที เอาสับปะรดมาทีมารวมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาง่ายๆเราเรียกว่าเปลี่ยนรูป จากที่เคยเป็นของสดก็กลายเป็นของที่เก็บได้ข้ามปีนะคะ เขาเรียกว่า form utility utility แปลว่าอรรถประโยชน์ ในยะของคำว่าอรรถประโยชน์เนี่ยอรรถะแปลว่าเพิ่ม1หน่วย ทางเศรษฐศาสตร์พูดถึงอรรถประโยชน์ก็คือการที่เราเห็นคุณค่าเพิ่มขึ้น1 step เท่านั้นเองไม่มีอะไรมากเลย เปลี่ยนรูปเปลี่ยนสถานที่เราพูดไปแล้ว เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนยังไงทำไมคนจะต้องมา เอาโปรโมชั่นทุกวันพุธของ S&P เซลล์ 20% ทุกวันพุธทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่มาเนิ่นนานเกิน 10 ปีแน่นอนโปรโมชั่นนี้ทำไมยังเป็นความเที่ยงแท้ของโปรโมชั่นของเขา เพราะกลางสัปดาห์เนี่ย คนจะน้อย แล้วถ้าคนน้อยกลางสัปดาห์ weekend คนจะล้น พนักงานไม่พอขาย ฉะนั้นเขาจะเกลี่ยความต้องการให้เฉลี่ยไปที่วันพุธเพื่อที่จะให้weekend ไม่หนาแน่นจนเกินไปในวันเสาร์อาทิตย์สุดสัปดาห์นะคะ และสุดท้ายอีก 2 อัน เกิดการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ค่ะ กรรมสิทธิ์คือยังไงแมคโดนัลล์เนี่ยเขาขายฟาสต์ฟู้ดเนาะแต่รู้ไหมว่าแต่ละที่ตั้งของ stand alone ของร้านแมคโดนัลล์เนี่ยล้วนแล้วแต่เปลี่ยนกรรมสิทธิ์ทางที่ดินทั้งนั้นนะคะ แล้วสุดท้าย เกิดการให้บริการที่เปลี่ยนไป เราก็ไปคิดว่า Product เราเล่นมาหมดแล้ว มีอะไรอีกที่จะช่วยเสริม Product ให้เราดูดีมากขึ้นเพื่อเตรียมให้นวัตกรรมเราขายได้ และสุดท้ายมันจึงจะตอบโจทย์ว่าเป็นนวัตกรรม ค่ะ แล้วก็อาจารย์คิดว่าทุกคนคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อย แล้วก็เกิดประโยชน์ในการเรียนวิชานี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบด้วยค่ะ วันนี้ดร.พรประภาศรีราพรลาวิชานี้ก่อนนะคะ เจอกันวิชาอื่นบ้างก็ได้ค่ะ โชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียน สถาบันการศึกษาทางไกล มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พร้อมที่จะทำให้คุณเรียน และทำงานไปด้วย ได้ทั้งงานและความรู้ ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียน ไม่กระทบงานประจำ เรียนได้ทุกสถานที่ เรียนได้ทุกเวลา เข้าดูเทปการสอน ฟังการบรรยาย ทำแบบฝึกหัด รับผลคะแนน เพียงเท่านี้ คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จ ให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณ สถาบันการศึกษาทางไกล มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ 02 800 6800 ถึง 5